ขูดหินปูนแล้วทำให้ฟันห่างเหรอคะ ตอบให้หน่อยดิ
อันนี้ ตอบเลยว่าไม่จริงนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราไปขูดหินปูนเนี่ยหินปูนคนที่มีหินปูนเยอะๆหินปูนมันจะกดเหงือกไว้นะครับเห็นหินปูนมันก็จะกดเหงือกไว้เวลาที่เราหินปูนออกมันก็เลยดูเหมือนว่าเหงือกมันร่นลงดูเหมือนฟันห่างจริงๆแล้วเนี่ยสาเหตุของฟันห่างก็เกิดจากหินปูนไม่ได้เกิดจากหมอขูดเข้าใจไหมนะครับถ้าเอาหินปูนออกปุ๊บเหงือกก็จะกลับมาฟูเหมือนเดิม ฟันก็จะไม่ห่างแล้วก็จะติดแน่นเหมือนเดิม
แล้วถ้าเกิดเราเราบางคนเห็นหินปูนแบบหนาหนาหมอ
อืม
อย่างเงี้ยใช่ไหมที่เขาขูดเสร็จแล้วฟันก็ห่าง
อ๋อใช่แต่ถ้าเกิดว่าหินปูนเยอะเกินไปจริงๆนะครับถึงขั้นเป็นโรคเหงือกเขาเรียกว่าโรคโพลิโอหรือโรคภาษาชาวบ้านภาษาไทยคือลำมะนาดนะครับถ้าหินปูนเยอะมากจริงๆมีอาการเหงือกล้นถาวรแบบนั้นเนี่ยฟันห่างแน่นอนนะครับซึ่งฟันห่างกรณีนี้เนี่ยมันเกิดจากหินปูนไม่ได้เกิดจากหมอขูด
ใช่ไหม เพราะหินปูนมันอัดแน่นเกินไปใช่ไหมคะหมอ
เข้าใจไหม ใช่หินปูนไปกดเหงือกเป็นระยะเวลานานจนมันฟูกลับมาไม่ได้แล้ว
อย่างนี้มันจะฟูไหมถ้าพวกรำมะนาดพวกอะไรเงี้ยต้องหาหมอโรคเหงือกเหรอ
นะครับ ไม่มีทาง ใช่ไม่มีทาง
ถ้าเกิดเราไปหาหมอโรคเหงือกมันจะฟูไหม
ไม่มีทางครับอาจจะกลับมาได้แค่ประมาณสักยี่สิบสามสามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ไม่มีทางกลับมาเหมือนเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนคนที่เหงือกแข็งแรงดี
นะคะ แข็งแรงใช่ไหม
เพราะฉะนั้น
อ๋อก็
การขูดหินปูนบ่อยๆนั่นแหละที่จะไม่ทำให้ฟันห่างไม่ทำให้เหงือกร่นนึกออกไหมฮะเอาหินปูนออกบ่อยๆเหงือกจะสุขภาพดีเหงือกก็จะไม่ร่นฟันก็จะไม่ห่าง
โอเค